มึงเคลื่อนเข้าไปในหลุมเมื่อไหร่มึงไม่ได้กลับมาเลย กูเกิดอีกสิบชาติมึงก็ไม่ได้กลับออกมาจากหลุมนั้นหรอก กูคุยกับมึงดีๆแล้วมึงไม่ออก มึงมาหลายรอบแล้วที่เนี่ยมึงคิดว่ากูไม่เห็นมึง มึงคิดว่ากูกระจอกด้วย กูให้มึงด่าฟรีหลายครั้งแล้ว พอกูคิดเนี่ยกูทำร้ายมึงไม่ได้กูคิดว่ากูเอามึงออกไม่ได้กูเลยไม่พูดไง ไม่ใช่กูไม่เห็นมึง วันนี้ไม่ใช่วันของมึงแล้ว ยิ้มเยาะกูมาหลายรอบแล้ว มึงอะมันชั่วอาจารย์มึงก็ชั่วด้วย คิดจะแยกผัวแยกเมียเขา ที่จะทำให้เขาแตกแยก ยังทำร้ายเขาเนี่ยให้เขาเป็นอย่างเงี้ย ให้เขาไม่เป็นผู้เป็นคนอย่างเงี้ย